คุณแม่หลังคลอดจะต้องออกกำลังกายแบบไหนที่ใช้เวลาน้อยๆแต่ว่าน้ำหนักลดลง เดี๋ยววันนี้คุณแม่หลังคลอดไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆเรื่องของการลดน้ำหนักหลังคลอดสำหรับคุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยาหรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใดๆในการช่วยลดน้ำหนัก ใช้ความรู้และก็ความเข้าใจที่ถูกต้องในการนำมาปฏิบัตินั่นเองค่ะ วันนี้จะพูดถึงการลดน้ำหนักสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาในการออกกำลังกาย เราจะต้องออกกำลังกายแบบไหนน้ำหนักของเราถึงจะลงแบบยั่งยืนนะคะ การลดน้ำหนักนะคะจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินร่วมด้วย ไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักอย่างเดียว แต่กินเยอะเหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่ได้ช่วยให้น้ำหนักของคุณแม่หลังคลอดลดลงรวดเร็วอย่างแต่อย่างใด นะคะ ควรเน้นการออกกำลังกายแบบไหนนะคะ น้ำหนักถึงจะลดลงถึงจะได้ผลดีที่สุด และก็ควรจะออกกำลังกายบ่อยแค่ไหนนะ การออกกำลังกายนะคะจะเป็นการเร่งเผาผลาญนะคะ พลังงานที่สะสมในร่างกายนะ เป็นการสร้างมวลกล้ามเนื้อเพื่อที่จะช่วยในการเผาผลาญพลังงานในร่างกายนั่นเอง การควบคุมอาหารอย่างเดียวนะคะ น้ำหนักของคุณแม่หลังคลอดเนี่ยอาจจะลดลงนะคะ แต่คุณแม่อาจจะผอมแล้วไม่สวย ไม่มีกล้ามเนื้อนะคะ ร่างกายเสื่อมโทรม ผิวหนัง เสื่อมโทรมไปด้วยนะคะ ผอมแบบผอมๆไม่สวยนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องลดแบบควบคุมอาหารแล้วก็การออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับคุณแม่หลังคลอดที่มีไขมันสะสมเยอะๆนะคะ หรือว่ามีน้ำหนักหลังคลอดเยอะๆเนี่ย น้ำหนักจะลงได้มากกว่าหรือว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของน้ำหนักที่ลงเนี่ยได้เร็วกว่าคุณแม่ที่มีน้ำหนักขึ้นไม่เยอะตอนช่วงตั้งครรภ์นั่นเอง เพราะเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ การเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเราเนี่ยก็จะลดลง ก็ส่งผลทำให้เราลดน้ำหนักยากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ควรที่จะรับประทานอาหารให้น้อยเกินไป หรือว่าออกกำลังกายที่หนักเกินไป จะทำให้ร่างกายของแม่เสื่อมโทรม ถึงแม้น้ำหนักจะลดลงก็จริง แต่ร่างกายของคุณเสื่อมโทรม รับรองค่ะ คุณทั้งลดน้ำหนักทั้งเครียด และก็หุ่นก็ไม่สวยด้วยนั่นเอง การลดน้ำหนักที่ดีนะคะ ก็คือน้ำหนักจะต้องไม่ลงรวดเร็วจนเกินไป ควรจะลงประมาณ 0.5 ถึง 1 กิโลกรัมต่อ 1 สัปดาห์นะคะ ไม่ควรที่จะดูแค่น้ำหนักบนตาชั่งเท่านั้น ควรจะดูเรื่องของสัดส่วนนะคะ ดูเรื่องเสื้อผ้าที่เราใส่ เพราะบางครั้งน้ำหนักเราไม่ได้ลดมากมายแค่ 1-2 โล แต่เอ๊ะทำไมเราใส่ เสื้อผ้าที่ดูดีนะคะ ทำไมรู้สึกว่าเรามีความฟิตมากขึ้น ก็เกิดจากการเปลี่ยนนะคะ มวล ที่ไขมันที่อยู่ในร่างกายให้เป็นมวลกล้ามเนื้อหรือว่ามวลกระดูกมากขึ้นนั่นเอง ควรออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งสลับกับ cardio นะคะ นี่คืออยากแนะนำสำหรับคุณแม่หลังคลอดมากๆ เพราะการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งจะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อในร่างกาย ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย ซึ่งจะช่วยให้น้ำหนักของคุณแม่ลดลงนะคะ หุ่นสวยนะคะ น้ำหนักอาจจะลดลงไม่เยอะ แต่คุณแม่มีกล้ามเนื้อมากขึ้น หุ่นคุณแม่จะ fit and firm มากขึ้นนั่นเอง การออกกำลังกายที่แนะนำคือเวทเทรนนิ่งกับสลับกับ cardio คุณแม่อาจจะสลับว่า 2 วันนี้เป็น cardio 2 วันนี้อาจจะเป็นเวทเทรนนิ่งก็ได้ หรือในวันเดียวกันนะคะ อาจจะเวทเทรนนิ่งก่อนสัก 20 นาที แล้วก็ตามด้วย cardio สักอีก 20 นาทีก็ได้นะคะ พยายามให้ออกกำลังกายทั้งเวทเทรนนิ่งแล้วก็ cardio นะคะ ที่อยู่ในช่วงสัปดาห์นั้นสลับวันก็ได้ หรือจะในวันเดียวกันสลับเวทกับ cardio ก็ได้นะคะ ถ้าคุณแม่มีการออกกำลังกายแบบนี้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ไม่จำเป็นว่าจะต้องออกกำลังกายหนักๆหักโหม หรือใช้เวลานานๆนะคะ แค่ประมาณ 20-30 นาที ทำแบบนี้ต่อเนื่องทุกๆวันควบคู่กับการควบคุมอาหารเน้นโปรตีนให้เพียงพอนะคะ ลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลง กินไขมันดี เพียงเท่านี้นะคะ น้ำหนักของคุณแม่หลังคลอดก็ลดลงได้อย่างรวดเร็วนะคะ คำว่ารวดเร็วคือจะต้องไม่เกิน 1 กิโลต่อ 1 สัปดาห์ หากลดลงรวดเร็วภายใน 1 สัปดาห์ลดลงไป 2-3 กิโล อันนี้ก็เกินไปนะคะ อาจจะเป็นการลดน้ำหนักที่ไม่ถูกวิธีนั่นเอง เพราะฉะนั้นแบบไหนที่จะทำให้คุณแม่หลังคลอดที่มีเวลาน้อยๆนะคะ ในการออกกำลังกายแล้วทำให้น้ำหนักของเราลดลงได้ดี ก็คือการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งสลับกับ cardio หรือการออกกำลังกายแบบ HIIT นั่นเอง แล้วก็ถ้าคุณแม่ท่านไหนที่ไม่ได้ให้นมลูกแล้ว ถ้าจะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย แนะนำว่าให้ทานกาแฟดำหรือชาไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก่อนออกกำลังกายประมาณสัก 10-15 นาที จะช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกายได้ดีมากๆนะคะ รับรองคุณแม่ปฏิบัติเพียงแค่นี้ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ สัปดาห์หนึ่งให้ได้ 4-5 ครั้ง รับรองค่ะว่าหุ่นของคุณแม่ลดลงดีอย่างรวดเร็วค่ะ นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่ต้องการลดน้ำหนักโดยไม่พึ่งยาหรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใดๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ